คุณผู้ชมคะในการประชุมสบคครั้งที่ผ่านมามีการพูดถึงโมเดลนำร่องที่จะระงับคลัสเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมด้วยโมเดล แฟกตอรี แซนด์บอกซ์ ค่ะทำในสี่อุตสาหกรรมหลักของประเทศ อยากให้ดูตัวอย่างที่เป็นความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กับภาคเอกชนในพื้นที่ที่เดินหน้าโครงการนี้ไปแล้วนะคะ เป็นแห่งแรกในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ พนักงานบริษัทโชติวัฒน์อุตสาหกรรมการผลิตจำกัดมหาชน ยี่สิบสอง คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้ผ่านการรักษาตัวจากโรงพยาบาลสนามภายในโรงงานครบ สิบสี่ วัน ถูกส่งตัวต่อไปยังสถานที่กักตัวของโรงงานหรือ เอฟ คิว ค่ะ เป็นโรงแรมในอำเภอหาดใหญ่จะอยู่ต่ออีก สิบสี่ วันนะคะ นี่เป็นมาตรการที่โรงงานได้ทำร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารทรัพยากรบุคคลของบริษัทบอกว่าหลังจากเกิดการระบาดรอบใหม่ บริษัทได้ให้พนักงานที่มีภูมิลำเนาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า แปดร้อย คนหยุดงาน ทำให้ยอดการส่งออกอาหารทะเลที่จากเดิมเคยทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตันต่อวันลดลงเหลือ ห้าสิบ ตัน แต่ในขณะเดียวกันค่ะทางโรงงานก็ไปเร่งทำมาตรการ Bubble and Seal ตั้งแต่เดือนสิงหาคมทำให้สามารถกลับมาเพิ่มกำลังการผลิตได้แล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ผลิตได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าตันแล้วนะคะ ยอดส่งออกของเราจาก สามร้อย กว่าตู้ต่อเดือน ตอนนี้ก็ขึ้นมา ร้อย กว่าตู้ เกือบ สองร้อย ตู้แล้ว นั่นคือเหตุผลที่ทำไมบริษัทถึงได้เร่งรัดที่จะทำ Bubble and Seal ขึ้นมานะคะ ว่าเพื่อให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะทำงานได้โดยที่โรงงานเราไม่ได้ถูกปิด
นี่เป็นโครงการนำร่องเพื่อที่จะป้องกันและควบคุมการระบาดในคลัสเตอร์โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งเรียกกันว่าเป็นโมเดล แฟกตอรี แซนด์บอกซ์ ค่ะ เป็นความร่วมมือที่ต้องทำร่วมกันระหว่างภาครัฐ สถาบันการศึกษาและภาคเอกชน นี่เป็นโครงการแรกที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็จะถอดเป็นบทเรียนเพื่อไปขยายผลต่อในพื้นที่ค่ะ